สวัสดีครับทุกคนพบกันในช่อง jitti แล้วนะครับฮีโร่ที่ปอนจะมาเล่นในวันนี้ก็ได้เป็นตัวของ yorn นั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่ yorn ธรรมดานะครับเรามาพร้อมกับ skin ใหม่นั่นก็คือ Shadow Archer นั่นเองที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวันนี้เลยที่ปอนนั่งทำคลิปอยู่นี่ มันเป็นซีรีส์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่มั้งมันเป็นอารมณ์ธีมแบบเหมือนเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนี้เนาะมันมาพร้อมกับอีกสองฮีโร่จะเป็นอาซันกากับของแอคเนตนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหากันเอาได้นะครับอันนี้มันช่วงนี้มันเปิดขายอยู่เหมือนกันแอคเนตน่าจะได้จากไอ้ login รายวันแล้วแบบเติมแค่เก้าคูปองส่วนอาซันกานี่น่าจะต้องแบบ มันมาพร้อมกับกิจกรรมที่เอาพร้อมกับตัวเรียวม้าอันนั้นน่าจะอันนั้นน่าจะแพงที่สุดแหละแต่ว่าที่ปอนได้ yorn มาเนี่ยได้มาเพียงแค่ห้าคูปองเท่านั้นซึ่งแม่งโคตรคุ้มเลยแบบได้จากกล่องสุ่มไอ้ห้าคูปองอันนั้นอะเออแต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถซื้อในราคาเต็มได้ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าถ้าอยากได้แบบ top ไปมากกว่านั้นอีกอยากได้แบบเอ้ยสี skin เพิ่มอีกสามสีอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับ
จากความคิดเห็นของปอนนะครับเกี่ยวกับ skin นี้นั่นก็คือมันเป็น skin ระดับ legend นะครับซึ่งก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเอ่อสีเอฟเฟกต์ต่างๆของ skill ต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็เป็นแบบในธีมสีเขียวดำอะไรประมาณเนี้ยก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับสำหรับ yorn ปกติ yorn เนี่ยก็จะยิงออกมาเป็นสีเหลืองๆเนาะเป็น skin พื้นฐานของเขาอะไรอย่างนี้เวลานี้ก็เวลาใช้ skill เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบอุ้ยยิงไปเป็นสีเขียวๆดำๆอะไรอย่างนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องเก็บไหมก็ แล้วแต่เพื่อนๆดีกว่าแบบถ้าเพื่อนๆชอบ yorn เป็น main yorn อยู่แล้วเออก็จะซื้อเก็บก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าถ้าสมมติแบบคุณไม่สุ่มกล่องก็คุ้มมากๆอยู่แต่อันนี้ปอนแบบโอ้โหเปิดแค่กล่องเดียวมั้งน่าใช่กล่องเดียวห้าคูปองออกแล้วคือแม่งโคตรคุ้มเลยแต่ว่าปอนไม่ได้ซื้อไอ้แพ็คสี่เก้าเก้าเพิ่มนะครับปอนรู้สึกว่าเออเสียดายเงินเพราะว่าอันนี้มันก็สวยของมันอยู่แล้วเนาะ ในคลิปนี้นะครับปอนตั้งใจว่าจะมา review skin yorn นะครับเพราะว่าพวกแนวทางการเล่นหรือไอเทมต่างๆเนี่ยปอนก็ใช้จากคลิปที่แล้วที่ปอนเคยทำเกี่ยวกับเอยคลิปของ yorn ไปนะถ้าใครยังไม่ไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้ปอนจะเอยอธิบายเพิ่มเติมให้หรือแบบสำหรับใครที่เอ้ยไม่ได้เข้ามาดูในคลิปนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ปอนจะอธิบายให้นะครับว่าเออเทคนิคการเล่น yorn ในแบบของปอนรวมถึงไอเทม rune พลังแฝงที่ปอนใช้กับ yorn ในเกมเกมนี้นะครับ ปอนจะสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวของ yorn นั้นมันเป็นฮีโร่ประเภท carry ซึ่งปอนเชื่อว่าหลายๆคนคงได้มีโอกาสได้ลองเล่น yorn ไปแล้วเพราะว่า yorn เป็นฮีโร่แบบเริ่มต้นสำหรับใครหลายๆคนเลยมันเป็นฮีโร่ที่อยู่กับ อาร์ โอ วี นี่มาแบบโอ้โหนานมากอาจจะเป็นแบบฮีโร่ carry ตัวแรกๆเลยเนาะที่ปอน ได้ลองหยิบมาเล่นนะครับแต่ว่าเออมันมีช่วงนึงที่รู้สึกว่าเออ yorn มันรู้สึกจะเบาไปนิดนึงแต่พอพา patch หลังๆเนี่ย yorn ได้มีการปรับให้มันแบบเออยิงแรงมากขึ้นยิงได้แบบถี่อะไรมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ได้มีการปรับ ulti กับ skill สองเนี่ยแบบ Feel the Sun เนี่ยที่เป็น ulti อ่ะเอามาไว้เป็น skill สองก็เท่ากับว่าเราสามารถ Feel the Sun ได้รัวๆตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ สำหรับแนวทางการเล่น yorn ในแบบของปอนนะครับ yorn มันเป็นตัวละครที่ปอนรู้สึกว่ามันจะเกิดได้ค่อนข้างต้องใช้เวลานิดนึงแบบอาจจะช่วงประมาณกลางเกมถึง late game เนี่ย late game เนี่ยอาจถ้ามีของเนี่ยโหดแหละโหดแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะโดนเขากดรับยากเพราะว่า damage ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่พออาจจะยิงได้ไม่ค่อยรัวมากนักสักเท่าไหร่อันเนี้ยอันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเออ yorn มันเป็นฮีโร่ carry ขาตายตัวหนึ่งเลยนะปอนว่าแบบเราอาจจะโดน assassin ล้วงได้ง่ายๆเลยแบบลิงกระโดดมาทุบโป้งหัวแตกหัวขาดตายอะไรแบบนี้ก็คือ มันแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเปราะด้วยแหละเนาะเพราะฉะนั้นเวลายืนเราก็ยืนแบบในตำแหน่งที่แบบไม่ต้องใกล้เวลา fight มากอะไรเงี้ยหรือแบบยืนกับเพื่อนแบบยืนห่างๆยืนหลังๆหน่อยอะไรแบบนี้ก็จะดีมากคอยจ่าย damage ช่วยเพื่อนอะไรแบบนี้ก็จะดีนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยแบบเราเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยพอเราเริ่มมีของเนี่ยเราก็เออพอจะเริ่มไล่ฆ่าเขาได้แล้วแต่เราก็ต้องยืนในตำแหน่งที่เพื่อนสามารถ save เราได้เช่นกันนะครับเวลาเราฟาร์มเราก็เรียกว่าอะไรแบบเคลียร์เลนเสร็จแล้วถ้าแบบป่าเขาเวลสี่แล้วเราอาจจะแบบเอ้ยขอแท็ก creep ป่าสักตัวสองตัวอะไรอย่างนี้แต่อย่าไปแย่ง buff เขานะครับเดี๋ยวเขาด่าเอานะครับมันก็ไม่ได้ใช้สำหรับ yorn ตัวเดียวมันใช้สำหรับ carry หลายๆตัวก็สามารถทำได้นะครับเราจะได้เออรีบเกิดแล้วรีบมาช่วยเพื่อนในตอน late game ได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับปอนจะมาแนะนำ rune item และพลังแฝงของ yorn ที่ปอนใช้ในเกมเกมนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังการใครที่กดเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกดถูกใจให้ปอนเนี่ยรบกวนกดติดตามและถูกใจให้ปอนหน่อยนะครับปอนจะได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกๆแบบนี้เพื่อนๆดูกรีนะครับโอเคเราไปฟัง item rune พลังแฝงที่ปอนจะมาแนะนำกันเลยโดย item ชิ้นแรกที่ปอนจะเอานะครับก็จะเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับเพื่อที่จะทำให้ yorn ของเราเนี่ยตีเร็วยิ่งขึ้นนะครับและชิ้นถัดไปเนี่ยปอนก็จะออกเป็น Talon เพื่อที่จะเร่ง damage แล้วก็ดูดเลือดให้กับตัวของ yorn ครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยอยากได้แบบเอ้ยยิงรัวๆจ๋าๆไปเลยเนี่ยจะออกเป็นดาบสายฟ้าก็สามารถทำได้นะครับแต่ปอนก็รู้สึกว่ามันยิงเร็วอย่างเดียวอะแต่มัน damage มันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ปอนเลยออกมาเป็น Talon ดีกว่าเราจะได้ดูดเลือดได้เนาะแต่ว่าถ้าเราได้เอาไปเล่นในตำแหน่งของป่าเราเราได้ออกเป็นธนูป่าอยู่แล้วอะมันมีดูดเลือดอยู่แล้วเราอาจจะไม่ต้องออก Talon ก็ได้เราอาจจะเอ่อออกไปออกดาบสายฟ้าหรือออกไปขึ้นดาบคีเลยก็ได้นะครับโดยชิ้นต่อไปที่ปอนจะออกนะก็จะเป็นดาบคีเพื่อเร่งเอ่ออัตราการเกิดคีให้กับตัว yorn นะครับโดยชิ้นต่อไปนั้นปอนก็จะออกเป็น Slick Sting นะครับเพื่อเร่งเอ่อความเร็วโจมตีอัตราคีอะไรต่างๆให้กับตัว yorn เราจะได้แบบยิงรัวๆแล้วยิงเกิดยิงแบบยิงคีทีละประมาณเราเป็นพันอะไรอย่างนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับปอนจะออกมาเป็นจอกเกาะนะครับซึ่งจอกเกาะในเกมเนี่ยปอนไม่ได้เจอตัวแทงหนามาอะไรมากเนี่ยปอนก็จะออกเป็นเอ่อ Broken Spear นะครับเพราะว่ามันจะได้ damage ยิ่งขึ้นกว่ามูรามาสะนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับปอนก็จะออกเป็นตายเกิดนะครับเพื่อเอาไว้ save ตัวเองนะครับแต่พอสมมติเราใช้ตายเกิดหมดแล้วก็จะออกเป็นดาบแดงนะครับเพื่อเร่ง damage ให้กับตัวยอนไปขึ้นไปอีกนะครับถัดมาในส่วนของ rune นะครับ rune ที่ปอนใช้ก็จะเน้นไปที่ rune carry ปกติสำหรับปอนเลยนะครับที่จะเน้นไปที่อัตราคีความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีนะครับก็จะประกอบไปด้วย Rampage สิบ เม็ด Spirit สิบ เม็ดและ Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับและสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของพลังแฝงนั่นเองพลังแฝงที่ปอนใช้สำหรับ yorn นะครับก็จะเน้นไปที่สายสีฟ้าแล้วจบด้วย Alchemy นั่นเองเพราะว่าเราจะได้เร่งเงิน yorn ให้ได้แบบเร็วๆมากยิ่งขึ้นเราจะได้เกิดได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบอยากได้แบบเอ้ยอยากได้ damage จ๋ามากกว่านี้อาจจะเอาไปสายสีเหลืองแล้วจบด้วย Holy Thunder อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับและในส่วนสีเหลืองสองอันที่ปอนจะเสริมนั้นก็จะเป็น Act of Sacrifice แล้วก็ Blessing นะครับที่จะได้เอ่อเพิ่มโบนัสการเกิด Critical แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอย่างนี้ให้กับ yorn นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ rune ไอเทมและพลังแฝงของ yorn ที่ปอนใช้ในเกมเกมนี้นะครับ บอกก่อนนะครับว่าเออสิ่งที่ปอนแนะนำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของปอนเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากติชมเพิ่มเติมหรือแบบว่าแนะนำว่าเฮ้ยออกอันนี้สิออกอันนั้นสิอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกปอนได้เลยนะครับ ปอนจะได้นำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าเอ้ยกำลังจะซื้อ skin นี้ดีไหมอันเนี้ยสามารถไปดูคลิปของปอนแล้วเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับ เดี๋ยวปอนจะให้เพื่อนเข้าไปดูการเล่น yorn ในเกมเกมนี้นะครับว่าเฮ้ย skill หรือเอฟเฟกต์ต่างๆกับ skin เนี่ยมันคุ้มไหมที่จะซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันให้จบคลิปกันด้วยนะครับ แล้วเกมเกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Legendary. Double kill. An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น Yorn ในเกมเกมนี้ของปอนเพื่อนๆคงน่าจะเอ่อตัดสินใจกันได้แล้วนะครับว่าจะซื้อ skin นี้ skin มันใหม่ดีหรือเปล่าหรือว่าถ้าใครไม่ได้อยากซื้ออันนี้ก็สามารถเข้ามาดูแบบเรือดูเพลินๆฟังเพลงเพลินๆดูการเล่นของปอนเพลินๆได้สามารถติชมอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับคลิปในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดเข้ามาดูคลิปของปอนและคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรหรือจะเป็นทำการ review อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
The sun shall vanquish darkness.